สวัสดีครับนักเรียนอาทิตย์ก่อนเราทำเกี่ยวกับการสร้างระยะโดยการใช้สีโปสเตอร์นะครับขาวเทาดำแต่วันนี้เราจะทำเป็นสีโทนเย็นขั้นตอนที่หนึ่ง แกะนิโต้เทปแล้วก็แปะเป็นรูปวงกลมนะครับหรือแล้วแต่นักเรียนนะครับจะแปะเป็นรูปทรงอะไรก็ได้นะครับอิสระเลยแต่มาสเตอร์จะใช้รูปทรงวงกลมนะครับ จากนั้นให้นักเรียนระบายสีฟ้าด้านบนนะครับ แล้วไล่น้ำหนักจากเข้มลงมาอ่อนนะครับ โดยใช้สีขาวเป็นตัวเบรกค่อยๆเกลี่ยไปนะครับ และนักเรียนก็จะได้ส่วนของ background นะครับ ในส่วนของ middle ground นะครับให้นักเรียนฉีกกระดาษออกมานะครับเพื่อที่จะทำเป็นภูเขานะครับ ใช้ได้ทั้ง middle ground และ foreground เลยนะครับ ก็จะมีอยู่สามระยะนะครับก็คือระยะหน้าระยะกลางระยะหลังนะครับ ก็ไล่น้ำหนักมานะครับจากหลังมาหน้านะครับไกลจะอ่อนใกล้จะเข้มนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับกลับด้านกระดาษที่นักเรียนฉีกแล้วก็ทำเหมือนเดิม จากหลังมาหน้านะครับ หน้าก็จะชัดและก็เข้มสุด ข้างหลังไกลออกไปก็จะอ่อน จางหายไปกับอากาศ ระยะสุดท้ายเราก็จะแปะนิโต้เทปนะครับเป็นเส้นตรงแนวนอน horizontal line นะครับ ทำต้นไม้เก็บรายละเอียดแล้วก็ผลงานก็จะเสร็จสมบูรณ์นะครับ
ใช่เลยชวิปดาร์ยุชกัตคัดความ สามอย่าง ตรึง กับตึง ลองทำกันดูอ้ออีกอย่างหนึ่งทาชิสหัวเข่าเชช <laughs>